เริ่มแล้วใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะฮะวันนี้มาเจอฟอร์ดหล่อๆเลย ฟอร์ดกระบะแคปนะฮะเอาเข้ามาใหม่หลายคันนะครับแต่งมาให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่ได้ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับรถโคตรสวยเลยใส่สกู๊ปหน้าให้เรียบร้อยนะครับใส่คิ้วล้อให้เรียบร้อยล้อแม็กแต่งอีกยางใหม่อีกโอ้โห สุดจริงคันนี้อ่า เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ก่อนเลยนะครับ นะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวหวัดดียามเย็นอย่างเป็นทางการนะครับเราอยู่ที่ เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินนะฮะวันนี้ผมเอาฟอร์ดกระบะแคป สี่ประตูเราเพิ่งไลฟ์มาสี่ประตูเข้ามาเยอะเลยนะครับแคปก็มีเยอะนะฮะวันนี้เอาแบบหล่อๆมาให้ให้กันดูเลยนะครับ นี่นะเดือนนี้ผมจัดเต็มจริงๆนะฮะเอารถเข้าใหม่เยอะมากนะครับกับโปรโมชั่นสุดฮอตเลยโปรสองเด้ง gift voucher สูงสุด สามหมื่น บาทขับขับเอา เพิ่งได้ได้ไป เดี๋ยวนะ อ่ะ นะฮะถือมือถือด้วยมันยากนิดนึงนะฮะหัวนงหัวน็อตนะครับสวยเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะฮะนี่หัวนงหัวน็อตสวยเลยนะครับ สวยๆเลย นะฮะ นี่รถเดิมๆเวลาดูให้ดูย้อนเข้าไปนะครับย้อนเข้าไปเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมันจะมืดหน่อยนะฮะมันจะมืดหน่อยนะครับนี่ อ่ะนี่อ่าเห็นอ่าชัดเลยนี่นะครับรถชนมาพวกนี้ไม่เหลือนะฮะรถชนมาไม่เหลือเลยนะครับกับอาร์คนี่ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือเรียกระหว่างอาร์คเชื่อมระหว่างตัวถังกับตัวแก้มหน้านะครับเห็นเนาะโอเค นะครับนี่หัวนงหัวน็อตนะฮะสวยเลย ไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับเลยไม่มีขยับเลยนะครับหัวน็อตฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับไม่มีขยับสันเดิมนะสีไม่ได้ดิบๆกันนะครับเส้นเส้นเดิมหมดเลยนะครับ นะ รถสวยมากหล่อมากนะครับครับผมเป็นเครื่อง สองจุดสอง ปี สองพันสิบแปด แท้นะครับ สวยเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส ตัวรองท็อปนะฮะใส่สกู๊ปหน้าใหม่ผมแต่งใหม่หมดนะกระจังหน้าแต่งสกู๊ปหน้าแต่งจัดใหม่เลยนะครับ อ่านะมามาดูรอบคันเลยดีกว่าไม่เราจะไม่ช้าแล้วนะครับเพราะมันมืดแล้วเดี๋ยวจะไม่เห็นอะไรนะขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาช้าติดลูกค้ากันหมดเลย อ่ะ นี่นะฮะ สวยๆเลยภายนงภายในนะครับ เดี๋ยวผมดึงตะเข็บให้ดูมา ดึงได้ทุกคันนะฮะย้ำเลยว่าดึงได้ทุกคันนะครับรถเอคา ชัดเจนนะครับชัดทุกเม็ด นะครับเม็ดอาร์คชัดทุกเม็ดนะฮะรถผมการันตีโครงสร้างเดิมนะครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยดู หัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย สวยมาก นะครับสวยมากมาก หล่อมากครับ Ford ได้ปี สองพันสิบแปด เป็นตัวเช้งแล้วนะครับ วิธีดูเดี๋ยวต้องดูเรือนไมล์ด้วยนะดูเรือนไมล์ด้วยนะครับ ว่าตัวเช้งไม่เช้งนะฮะนี่ อ่ะได้ยางใหม่นะครับโคตรคุ้มอ่ะพี่ผมตั้งอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย โคตรคุ้มผมให้ gift voucher อีกหมื่นแจกเงินสดอีกหมื่นอ่ะ พี่ได้ยางใหม่แล้วนะได้ของแต่งอีกได้หมื่นอีกได้ขับฟรีเก้าสิบวันอีกพี่เอาอะไรอีกอ่ะ นี่จัดเต็มจริงๆนะครับแม็กไรเดอร์เดิมของ Ford นะฮะครับผม แม็กไรเดอร์เดิมของ Ford มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับดูอาร์คนะครับ นี่อาร์คเดิมหมดนะฮะอาร์คเดิมหมดทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหมอ่าชัดนะครับดูดูกระบะเวลาดูรถกระบะนี่ต้องดูนะฮะ ลอนกระบะสวยเลยนะครับลอนกระบะสวยเลย อ่าปะไปดูด้านในกัน นี่ อันนี้ของแต่งใหม่หมดนะครับยางใหม่นะฮะอันนี้ใหม่นะครับสกู๊ปใหม่นะฮะครับผมนี่ สวยๆเลย ซื้อรถต้องแบบนี้ฮะเดี๋ยวให้พี่ฟิลถ่ายให้ดูเดือนใหม่ปีสองพันสิบแปดดูซอกก่อนดูซอกก่อนเดิมหมดนะฮะเดิมหมดเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย พี่มีเงินสดอยู่ในกระเป๋า หนึ่งหมื่น บาทนะครับอยากได้ขับฟรีเก้าสิบวันเดี๋ยวจัดให้อีกนะครับแจ้งก่อนจองนะครับเรื่องขับฟรีเก้าสิบวันแจ้งก่อนจองเดี๋ยวทาง ที่ปรึกษาการขายเขาจะจะส่งเคสให้นะครับจะแนะนำให้ด้านสินเชื่อนะครับโอเค
จะรีวิวให้
จะรีวิวให้อ่าสามารถรีวิวรถได้อีกรอบนึงนะครับรีวิวให้ละเอียดแล้วพร้อมแนะนำด้านสินเชื่อให้ด้วยนะครับ เข้าไปสตาร์ทเลย อันนี้แผ่นเพจนะครับให้ดูแผ่นเพจหน่อยป่ะ แผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจแผ่นเพจเขาอยู่ฝั่งนี้นะฮะแผ่นเพจนะฮะ บอกเลขตัวถังบอกอะไรครบหมดหัวนงหัวน็อตนะครับสวยเลยนะครับ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่นะครับ มาอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับปีสองพันสิบแปดแท้นะครับปีสองพันสิบแปดแท้นะฮะครับผม ต้องปิดประตูก่อน ใช่ เดี๋ยวต้องปิดประตูแคปมันนะฮะอ่าไม่เป็นไร มาอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับรถผมไม่แท้ทุกคันนะฮะครับผม อ่าแล้วเรือนไมล์ครับตัวเชงเขาจะเป็นแบบนี้นะครับตัวเชงเขาจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับอันนี้คือเรือนไมล์ตัวใหม่นะครับพวงมาลัยสวยเลยนะครับ นะอ่ะดูคอนโซลคอนโซลนะฮะสวยเลยปีสองพันสิบแปดแท้นะครับปีสองพันสิบแปดแท้นะฮะ ปีสองพันสิบแปดแท้ไมล์ แปดหมื่น นะครับผมรถสวยๆเลยนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทถ้าพี่เอา gift voucher มาเป็นส่วนลดเหลือแค่สี่ห้าห้า ผมจัดเต็มที่สี่หกห้าฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วรถกระบะนะครับไม่ว่ารถฟอร์ดรถอ่า กระบะแคปฟอร์ดนะครับดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ของผมได้จริงนะฮะอยู่ในคู่สัญญาของพี่เลยนะครับกระบะฟอร์ดนะพี่แคปนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า มีที่ไหนนะครับ ถูกจริงถูกจริงนะครับ นะ อ่ะ ไปดูอีกคันดีกว่ามืดแล้ว เดี๋ยวให้ถ่ายหน้ารอๆอีกทีมานะฮะ ตัวนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ สองพันสิบแปด แท้ได้ตัวเชงนะครับได้ยางใหม่ได้ชุดแต่งได้สกู๊ปหล่อเลยได้สีขาวด้วยราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทผมแจก gift voucher ให้อีก หนึ่งหมื่น นะฮะเอามาเป็นส่วนลดได้ แค่ชุดแต่งพี่แค่ยางแค่แม็กอ่ะยางกับแม็กก็ สองหมื่นห้าพัน ละแค่อันนี้อีกประมาณ ห้าพัน อันนี้ ไม่ต่ำกว่า ของแต่งไม่ต่ำ ร่วมๆ สี่หมื่น นะทั้งชุดเนี่ยร่วมๆ สี่หมื่น เลยนะยางใหม่ด้วยนะครับผม พี่ผมแจกให้พี่อีกหมื่นนะสุดแล้วสุดแล้วนะฮะจัดเต็มจริงๆนะครับรถเข้ามาใหม่เยอะอยากได้อะไรขอให้บอกนะครับให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊ก ตัวนี้นะฮะรถเชียงใหม่มือเดียวเลยนะครับตัวนี้ได้เกียร์ auto ด้วยตัวนี้ได้เกียร์ auto นะครับ ตัวนี้ผมตั้งถูกมากและยังแจก gift voucher อีกนะครับตั้งถูกมากตัวนี้ปีห้าเก้านะครับเกียร์ auto นะครับ ไมล์วิ่ง แปดหมื่น โลเหมือนกันอ่ารถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคัน นี่ ตัวนี้รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวราคาผมตั้งอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทได้เกียร์ auto ด้วยได้ฟอร์ดอะราคานี้มีที่ไหนแจกให้อีกหมื่นนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะดอกเบี้ยพิเศษเลยนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาท ได้เกียร์ auto เจ็ดพันห้าร้อย บาทจัดเต็ม สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับมี gift voucher ให้ หนึ่งหมื่น นะครับเอาเป็นเงินสดก็ได้ส่วนลดก็ได้เป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นของแต่งไม่เกี่ยวผมแต่งให้แล้วนะฮะไม่รวมอยู่ใน gift voucher อยู่แล้วอันนี้ให้ไปแล้วนะครับให้แล้วไม่มีคืนนะฮะ นี่สวยมากพี่ฟิวถ่ายทุกเม็ดอาร์คเลยนะครับนี่ โว้ แบตใส่ของบริเดนเลยอะบริเดนนี่คือใส่เบนซ์กับ บี เอ็ม เลยนะแบตอย่างดีนะอ่ะนี่อาร์คนะครับ อ่ะ หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะฮะสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับรถสวยๆนะฮะ เคลียร์สีสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆธรรมดารถมือสองนะครับอย่าซีเรียสนะครับผมรับประกันอยู่แล้วนะครับโครงสร้างเดิมทุกคันและเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะครับไม่มีจิกนะ ไม่มีจิก นี่เส้นเส้นเดิมหมดนะครับ ซื้อรถต้องแบบนี้ซื้อรถต้องแบบนี้ สวยมาก นะฮะกระจังหน้าแต่งแล้วนะครับกระจังหน้าแต่งแล้ว ได้เกียร์ auto ด้วยนะครับอยากขับสบายสบายก็ขับเกียร์ auto เลยนะครับได้ cab ด้วยกระบะกว้างนะครับได้รถเชียงใหม่มือเดียวอีกนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลย ไม่ใช่ไม่แก่หรอก อันนี้ซื้อใส่ให้ใหม่นะครับ คือมัน อ่าตามอายุการใช้งานมันมันมียุบหรือว่ามีฉีกปุ๊บผมเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ อ่า นี่หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลย ไม่มีขยับเลย ไม่มีขยับเลยนะครับ รถสวยซื้อรถต้องซื้อแบบนี้นะฮะ และคันนี้ได้เกียร์ auto นะ อย่าลืมเป็นแคปเกียร์ auto นะฮะ เป็นแคปเกียร์ auto นี่สวยมาก นะ มาเดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อนคันส่งคันซีสวยนะครับ ดอกยางเต็มคันส่งคันซีสวยรถเหนืออยู่แล้วนะครับยางไหลไม่เคยลงดินนะฮะสียังเนี่ยติดอยู่เลย สวยมากคันส่งคันซีสวยเลย มาดูกระบะแคปกันบ้าง นี่ นี่ ดูแม็กไลเนอร์สวยเลย อาร์คเอิร์กสวย สายสลิงสวย เส้นฝาท้ายสวย เดิมเดิม เดิมเดิมๆซื้อรถต้องแบบนี้ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย พี่ได้ฟอร์ดเกียร์ auto ด้วยนะครับ ได้ฟอร์ดเกียร์ auto ด้วย ดอกเบี้ยผมได้ถูกมาก การที่ได้ดอกเบี้ยถูก มันทำให้พี่ผ่อนค่างวดถูก เอาตรงๆเลยนะ จากปกติ จากปกติ save ไปประมาณ ห้าหกร้อย ก็ถือว่าเป็นเงินนะ หกร้อยคูณแปดสิบสี่งวดเป็นตังค์เท่าไหร่ เอาตังค์นั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่า นี่ อ่ะ เพจนะครับ เพจ เพจนะครับ สวยๆหัวนงหัวนอนนะครับ ไม่มีขยับเลย เม็ดอาร์คดึงดูไอกระดูกงูนี่คือรถผมอะดึงได้ทุกคันนะฮะ คือ สงสัยอะไรสามารถคือ คือความจริงรถผมก็ไม่ไม่มีอะไรต้องสงสัยนะครับ แต่คือผมอยากเน้นให้ลูกค้าสบายใจ คือสามารถเข้าเช็คศูนย์ได้ ศูนย์ไหนก็ได้ พี่สนิทกับศูนย์ไหนได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา เอาเล่มไปให้ดู ผมมีเล่มให้ดูทุกคันนะครับ อ่า มา มาดูภายในกันบ้างนะครับ นี่ cruise control มีอะไรครบหมดเลยนะครับ เอ็กซ์ แอล เอส Auto นะฮะ
แปดหมื่น
ไม่แปดหมื่นรถเชียงใหม่มือเดียวอ่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่เจ็ดพันห้าร้อยได้ฟอร์ดด้วย ฟอร์ดสมรรถนะสุดยอดนะ ครับผม ฟอร์ดสมรรถนะสุดยอดนะฮะ ผมมีกิฟต์ให้หมื่น พี่เอามาแต่งเล่นก็ได้ ใส่สกู๊ปเพิ่มก็ได้ คิ้วล้อก็ได้นะครับ เดี๋ยวใช้ราคาผมนะฮะ ครับผม ใช้แบบใช้ให้เต็มเลยนะครับ เหลือทอนให้ไม่ต้องห่วงของผมชัดเจน ของผมชัดเจนนะครับ นี่ สวยมากนะครับ เบาะสะอาดมากนะครับ ปรับได้ด้วยนะฮะ นี่ ปรับระดับ ปรับได้หมดนะฮะ ปรับขึ้นก็ได้นะครับ โยกลงก็ได้ นี่ คือนั่งได้หมดอะไม่ว่าคุณตัวเล็กตัวสูงตัวใหญ่นั่งได้หมดนะครับ อ่า พวงมาลัยสวยเลยนะ ไม่มีลอกไม่มีสึกนะครับ พวงมาลัยสวยๆเลยนะครับ cruise control มีอะไรครบหมดบลูทูธนะครับ เชื่อมกับมือถือได้ เห็นเนาะเห็นปะ
ครับเห็น
นี่เห็นเนาะ อ่า
เข้าใจแล้ว
มาจัดเต็มเสาร์อาทิตย์จันทร์หยุดยาวเหรอผมเปิดทุกวันนะครับเข้ามารถเข้ามาใหม่เยอะมากผมบอกเลยแล้วยาริส เอ ที ผมเพิ่งซื้อวันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถได้แค่ สี่ห้า เดือนนะฮะไมล์ สองพัน โลจอดอยู่ที่ เอ เค คาร์ สาขาบ่อหินนะฮะรถคือสภาพป้ายแดงมากสีดำด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมไลฟ์ กลางวันเลย นะครับไลฟ์กลางวันเลย อยู่แถวนี้ปะเนี่ย อ่าอยู่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ไม่เป็นไรแบบยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งมาถึงเลยไมล์ สองพัน โลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซื้อรถทันที feeling ป้ายแดงราคารถมือสองใครไม่ซื้อบ้างอ่า มาคันสีน้ำเงิน อันนี้ก็สวยอันนี้ เอ็ก แอล เอส ลองท็อปเหมือนกันจำไว้เลย เอ็ก แอล Plus เอ็ก แอล เอส เอ็ก แอล ที อย่าหลงรุ่นนะครับซื้อที่นี่ไม่มีคำว่าผิดรุ่น อ่ะเปิดให้ดู ไม่แปดหมื่นโลไม่ ไม่รถผมไม่แท้นะฮะไม่รถผมไม่แท้ทุกคันเช็คศูนย์ได้ทุกคันผมรับประกันคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ผมว่าคือช่อง เอ เค คา กับพี่ป๊อป
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อป ว่าแต่โอนตังให้พี่ป๊อปยังเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้โอนเหรอ <laughs> พี่ป๊อปส่งมาเองเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่แค่พี่พี่ส่งพี่ป๊อปส่งมา ยังทักมา
ผมส่งมาแล้ว
โอ้เหรอยังไม่ส่งให้พี่เอาแอดมินนะครับแอดมินต้องโดนทำโทษนะฮะพี่ป๊อปเองขอโทษด้วยพี่พี่
ส่งให้แล้วครับ
เอาส่งให้พี่แล้วด้วยเหรอพี่ไม่เห็นอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้เลย
โอนให้แล้วพี่ไม่ได้โอน
นะครับนี่เขาพี่ป๊อปนะฮะเป็นหนึ่งใน สมาชิกของครอบครัวเอคาและพี่ป๊อปนะครับร่วมเล่นสนุกกับเอคาตลอดเลยนะครับแล้วก็ได้รางวัลสามครั้งติดด้วยนะฮะ อ่า จำได้เมื่อวานก็ยังแซวพี่ป๊อปอยู่เลยว่าส่งทักมาได้แล้ว <laughs> นะฮะอ่าหัวนงหัวนอกนะครับสวยมากนะครับได้สีน้ำเงินด้วยสีน้ำเงินก็แต่งขึ้นนะพี่มีกิฟหมื่นคันนี้ผมตั้งอ่ะเพิ่งปรับราคาลงด้วยเนี่ยแล้วจัดโปรกับไอ้ส่งท้ายปีอีกโหย จะเหลืออะไรวะฟิล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผม ผมเพิ่งปรับราคาลงด้วยนะ อ่ะตัวนี้นะครับปี สองพันสิบหก แท้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทผมมีกิฟต์ให้ หนึ่งหมื่น เหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท <coughs> ฟรีดาวผ่อนแค่ หกพันเก้าร้อย ตีไว้ เจ็ดพัน เลยดีกว่าตีไว้ เจ็ดพัน นะครับตีไว้ เจ็ดพัน เลยนะครับฟรีดาวผ่อนแค่ เจ็ดพัน ถูกมาก ถูกมากนะครับ เมื่อกี้ดูหัวน็อตแล้วใช่ไหม หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับตะเข็บไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถสวยกับผมได้นะครับเพียงแค่เปิดใจทักมานะครับวันที่พี่รับรถพี่ตรวจรถเลยพี่อย่าเพิ่งเซ็นรับผมคนของผมไม่รีบอยู่แล้วนะครับพี่ลองรถเตรียมไอไอ เอ่อลองรถ ลองรถดูรถนะครับแล้วก็ตรวจรถถ้าโอเคเซ็นรับนะครับถ้าไม่โอเคไม่ตรงตามรายงานยกเลิกผมโอนจองคืนให้ทันทีพร้อมค่าเสียเวลาด้วยนะครับ ผมอยากให้การซื้อออนไลน์คือมันต้องมีความชัดเจนนะครับ ต้องมีความชัดเจน ต้องมีเอ่อทำให้ลูกค้าสบายใจ ไม่ใช่ว่าแบบจะพูดอะไรก็ได้นะครับ ของผมมารับประกันอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อรถสวยกับผมได้นะครับอ่ะมา เปิดแคปได้เครื่องสองจุดสองเป็นรถที่ขับดีนะ เป็นรถที่ขับดีมาก สมรรถนะเรื่องฟอร์ดนะครับหกเกียร์ด้วยนะครับ มืดแล้วอ่ะ <laughs> มืดแล้ว รถสวยมาก คอนโซลคัสซีสวย ยางอะไหล่ไม่เคยลงดิน อ่ะ นี่ยางอะไหล่ไม่เคยลงดินนะครับ อ่ะ สวยๆเลย ป้อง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 สามารถนี่นะฮะ เวลาเคาะนะฮะ ป้องได้ รถรุ่นใหม่ป้องหมดนะครับ แต่ต้องดูเม็ดอาร์คประกอบด้วยนะ ดูยังไง เหมือนที่ผมบอกดูทุกครั้งเลยนะครับ เม็ดอาร์คมันเป็นอย่างนี้ กลมๆ เห็นไหมเห็นไหม กลมๆ นะครับ นี่นะ ต้องดูทั้งสองฝั่งด้วย อย่าไปดูฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เอ้ยสวยแล้วก็คือรถสวย รถมันชนแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ชนรอบด้านนะครับ ครับผมเซ็นเซอร์ฝาท้ายสวยนะครับ อ่ะ ไปดูภายในหน่อยปะนี่ เห็นไหมนะฮะ
พี่เปิดเปิดขอเปิดไฟ
เปิดเปิดไฟเนาะโอเคโอเคอ่าเปิดไฟ นี่ครับ เกเก็บแว่น ไอ้รถฟอร์ดนะครับ เวลาซื้อรถฟอร์ดต้องดูพวกนี้ดีๆนะฮะ ของผมนี่คือห้าหักแตกนี่คือต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ นะ อันนี้คือสมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะฮะ อ่า สวยมากนะครับ นะ ไมล์แปดหมื่นโล รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ ภายในสะอาดมาก อยากให้เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ ท่านใดสนใจรถฟอร์ดกระบะแคปนะครับ ทักมาก็ได้ เดี๋ยวผมให้ที่ปรึกษาการขายรีวิวรถให้ละเอียดอีกทีนะครับ แล้วก็แนะนำด้านสินเชื่อที่เราได้เอกสิทธิ์สูงสุดของทุกสถาบันการเงินด้วยนะครับ อยู่ที่ไหนออกรถสวยได้นะครับ มา ขอโฉบหน่อยได้ไหมโฉบหน่อยได้ไหม เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยนะครับ มินิติดจอง มินิติดจอง รถเข้าใหม่เพียบนะ รถเข้าใหม่เพียบ คันนี้ไม่สองพันโล เนี่ยที่ผมบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไลฟ์ เดี๋ยวผมอยากให้พี่ดูก่อนว่ามันแบบกิ๊บมาก กลิ่นใหม่ยังมีอยู่เลยอ่ะ กลิ่นใหม่ ไม่สองพันเจ็ดร้อยอ่ะ ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ ซื้อ feeling ป้ายแดงอ่ะ ซื้อแบบ โอ้โห สองพันเจ็ดร้อยครับ ตัวนี้ตัวสปอร์ตตัวรองท็อปของเขาอ่ะนะครับ นี่ อ่ะ กิ๊บมากนะครับ เบาะเขาหุ้มมาด้วย แต่หุ้มทับนะ สามารถถอดได้นะฮะ พี่ได้สองเวอร์ชันเลย ได้หุ้มหนังหรือจะเอาแบบสเปคเดิมก็ได้นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะ มีแต่ฝุ่นนะ คือขนาดยังไม่ได้ล้างอ่ะ เห็นไหม เห็นเนาะ โอเค ใหม่มาก ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ สองพันเจ็ดร้อย โล ได้สีดำด้วย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ ยี่สิบเอ็ด แท้ แท้ เดี๋ยวนะ แผ่นเพจอยู่ตรง เริ่มจำสลับกันละ แผ่นเพจ แผ่นเพจ นี่ มาดูแผ่นเพจ อ่า นี่ สองพัน ยี่สิบเอ็ด นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ ต้องแบบนี้ครับ ซื้อ feeling ป้ายแดง บอกเขาหุ้มมาเฉยนะครับ อย่าไป อย่าเพิ่งไปตกใจแบบ เฮ้ย ดำแดงไม่ชอบ คือมัน มันได้เบาะเดิม อันนี้เขาหุ้มทับ หุ้มทับเฉยๆ
อยากได้แบบเดิมเราแกะให้
นะครับ แกะให้ แกะให้ได้นะครับ แล้วก็ไอเขาหุ้มถึงไอผ้าปูพื้นด้วยนะ หุ้มหมดเลย หุ้มหมดเลย หุ้มทับเฉยๆ แกะได้ อย่าไปซีเรียสนะครับ ราคานะพี่ โคตรแบบ เอาไงดีวะ
บอก
<laughs> บอกพรุ่งนี้อ่ะ บอกพรุ่งนี้ อ่ะ สนใจทักมา สนใจทักมา ขายก่อนเลย สนใจทักมานะครับ แต่ถ้าอยากฟังราคาเดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงเจอกันนะครับ อ่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองพัน โล หาที่ไหนอีก อยู่ที่ เอ คา แล้ว รีบเลย โปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอน ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า ของผมได้จริงนะครับ
ถ้าใครอยากรู้ราคาก็ทักมา
ถ้าใครอยากรู้ราคาใครสนใจทักมาเลยนะครับ โอเค ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันช่วงเที่ยงนะครับ อัปเดตรถใหม่ เพราะรถใหม่เดือนนี้ผมจัดเต็มจริงๆนะครับ จัดเต็มอยากให้ทุกคนได้รถสวยๆ มีไว้ใช้ ช่วงวันหยุดยาวของช่วงปีใหม่นะครับ เผื่อกลับบ้านนู่นนี่นั่นนะฮะครับผม อ่ะ ฝากไว้ด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ เป็นห่วงจริงๆจากใจเอคาครับสวัสดีครับ